สวัสดีครับ อยู่กับผม Beer Camping Tent นะครับ วันนี้มารีวิวตัวเต็นท์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ สีใหม่ล่าสุด
แกะกล่องเลย
อันนี้เจ้าของนี่โย่งสุดซอยนะครับ หลังที่สี่นะครับ
หลังที่สี่อีกแล้ว
หลังที่สี่ มาก่อนต้องเอาก่อน
นี่เปิดเลยเนี่ยแกะกล่องยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
นี่เป็นไงล่ะ
โอ้โห
โฟมยังอยู่เลยไม่ได้เอาออก
เต็มหมดเลย
อ่ะ รับอุปกรณ์หน่อย วางท้ายรถก็ได้ เฮ้ย อ๋อ ถูกแล้ว
เนี่ยผ้าสีดำ
<laughs> ไม่ ในกล้องมันเป็นสีน้ำเหมือนสีน้ำตาลไง <laughs> ถอดสายรัดเอวหน่อย
ขยายไซส์
สายรัดเอว สายคาดเอว
ขยายไซส์
นี่
โอ้
ยังไงล่ะ ดำดุดำดุปลดล็อก
กดรับนะครับมาใบคู่มือ ลงครับ
ดึงบันไดให้สุดครับผม แล้วก็ กดลงมาเลย นี่ครับ สีใหม่ล่าสุด สี blue Black blue เขาบอกว่าสี black blue ไอตัวนี้ตัว protect บันได ตัวนี้คือ protect บันได
ไอ้ตัวค้ำหน่อย อ๋อตามมา
หรือว่าไงหรือว่าตรงนี้นะครับ
เอาตัวค้ำข้างหน้าไหมหน่อย
เอก ไม่อะ
กลางมันเลยก็ได้
เหล็ก
อยู่ที่เล็กเดินไปบอกใช่ป่ะ
ตัวค้ำอยู่ไหน
ตัวค้ำอยู่ข้างในมั้ง
เอามุมไหน
ตรงกลางโอเค
ไม่รู้เดินไปบอกหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
นะเดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเอาตรงไหน
สี dark blue ค่ะ คุณเบียร์
ฮะ
dark blue น้ำเงินเข้ม
น้ำเงินเข้ม
น้ำเงินอมดำ
หาเจอป่ะเนี่ย
เดี๋ยวเขาเก็บผ้าก่อน
สวยมาก ในกล้องมันเป็นสี ทึบเลยอะพอมาเจอแสงกลายเป็นสีเหมือนดำๆอะ ไอเนี่ยมันสีจริงเลยนี่สีจริงเลยในกล้องเนี่ย ในวิดีโออะ แต่เวลาเราถ่ายมันจะเป็นสีน้ำเงินเนี่ยฝั่งนี้เป็นสีน้ำเงินเฉยเลย
มันจะออกสว่างจริงตัว
อ๋อ น่าจะเหลือบเหลือบแสงไง
ถ้าตัวจริงมันจะเข้ม
แล้วถ้าถ่ายข้างหน้าเมื่อกี้เนี่ย
มันจะได้ใช่ไหมแสง
เหมือนเป๊ะเลยพอมาถ่ายข้างหลังนี่ไอ้นี่เป็นสีน้ำเงิน
เข้ากันหมด
ในกล้องเป็นสีน้ำเงิน เป็นเปล่าเป็นเปล่า คำหน้าต่างด้านหน้านะครับ
โอ้หลังที่สี่ไม่เป็นไม่รู้ว่าไงอะเนี่ย
<laughs> เฉียงหน่อยเฉียงหน่อย นั่นแหละ
โอ้โหหลังที่สี่แล้ว
ระดับเทพ
ว่างดุเลยอ่ะ
ค้ำข้างหน้าทั้งคู่ นี่ ข้างหน้าเสร็จอันนี้ขนาด 1.9 นะครับ บันได 2.3 เมตรกึ่ง automatic แล้วก็พื้นอลูมิเนียมรังผึ้ง ตัวพื้นตัวนี้
บอกเลยว่านอนขวางได้เลย
พื้นอลูมิเนียมรังผึ้งแข็งมาก 25 มิลนะครับแล้วก็ผ้าตัวนี้เป็น canvas 280 แกรม ตัวนี้เป็น ออกฟอร์ดนะครับเคลือบ UV แล้วก็มีไฟ นอกเต็นท์2จุดข้างในเต็นท์อีก1จุดอยู่ข้างในนู้นอีก1จุด สามารถต่อ ซิปตัวนี้เป็นซิป ต่อซิปเป็นไฟชีตได้ตัวนี้ ด้านข้างเสียบหน้าต่างได้
ตกแตกพ่อ
อันนี้เสียบหน้าต่างได้
เฮ้ยเอาไปให้พ่อก่อน
ปีนขึ้นไปเสียบหน้าต่าง
เดี๋ยวเสียบหน้าต่างหน่อย
ผ้าไฟชิดไปไหนเดี๋ยวกลางลองกลางเลยไหมล่ะ
ได้
ภาพเดี๋ยวผ้าไฟชิด ผ้าต่อข้างหน้า โอ้มันสั้นกว่าเดิม
ปลดล็อก
ไหน
อันนี้ปลดล็อกเสร็จแล้วเดี๋ยวตอนเก็บเลยเราไม่ต้องล็อกนะ
สีเดิม
เราใช้ตัวสายรัดเอเป็นตัวล็อก
แต่อันนี้พี่มันไม่มี
มันไม่มียูวี
UV ด้วย
โอ้โอ้โอ้พี่บอกเจ็บ
แต่ว่าเปลี่ยนทั้งทีก็บอกจะเอาสีเดิมก็
กระไรอยู่ใช่ไหม
เปลี่ยนทั้งทีแล้วไม่ได้
ระดับแอดโยงเนี่ยฮะ หลังที่สี่
เปลี่ยนอีกแล้วครับ
ไอ้คราวที่แล้วก็หลังแรกนะที่มา
หลังแรก 2 ปี หลังที่แล้วติด23 ธันวา2 ปีที่แล้ว
เดี๋ยวผมรอสีแดง
เพราะว่าเดี๋ยวครับ
เสียบอ้าวแล้วงัดขึ้น
เดี๋ยวใส่นี่ก่อน
เดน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 
ใส่ ของใหม่จริงๆยังไม่ได้ใส่อะไรสักอย่างเลยเนี่ย
พี่บอกไม่กิน
ไอ้ตรงนี้เป็นสายรั้งเพื่อป้องกันเวลาลมแรงๆมากๆเนี่ยไอ้ตีนตุ๊กแกนี้มันเอาไม่อยู่
มันจะไม่กระพือ
ตีนตุ๊กแกมันเอาไม่อยู่ต้องมีตัวสายรั้งตัวนี้เป็นตัวช่วย
ระคายตี
เนี่ยแหละ เดี๋ยวไฟชี้หลังก็สีดำออนนิ่ง
ไฟชีสสีดำนะครับตัวเต็นท์สีน้ำเงิน
ดำแล้วเดี๋ยวออนนิ่งหลังก็จะ สั่งสีดำ
dark blue เขาเรียกน่าจะเป็น dark blue นะ
ปิดไปไหน
อย่าเสียบอ๋อนี่ข้างหน้านี่เป็นอุปกรณ์เสริมเสียบเหมือนกับเสื้อกันหนาว
ติด
มีซิปอยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่
เดี๋ยวใส่หันหลังให้ก่อนนะเดี๋ยวหล่น
รูดไปเลยเหมือนเสื้อกันหนาวเลยรูดไปเรื่อยๆ ดำดูดเลยเนี่ยนะ
ดำเลยข้างหน้าตีตา camping tent ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ตี
มันต้องลาถ่าย
เดี๋ยวมันเลอะเทอะเอาแค่นี้พอ
โอ้มันกว้างเลยของเดิมมันมือเอื้อมไม่สุดอันนี้
ใช่ใช่อันนี้มันจะกว้างกว่าเดิมมัน 1.9 ไง
กว้างแล้วมันเอื้อมแทบไม่สุดเลย
1.9 นอน 3-4 คนนะครับอันนี้
จริงๆเอาไฟใหญ่
อย่างกว้างเลย เดี๋ยวขอแรงคนละมือ ตอกได้เหรอ
ลองดู ดูอุปกรณ์
สวยงาม อุปกรณ์มีอะไรมั่งเสาสี่ต้น
เสาครับเสาสีทองเหมือนเดิม
เสาสีทองเหมือนเดิมสี่ต้น
อย่างสวย
สี่ต้น สมอเชือกเป็นสีส้มแล้วนะ
ยุคใหม่สีส้ม
ส้มตัดดำ
ส้มตัดดำสีสันสุดๆเนี่ย
นี่ไงส้มตัดดำ สี สุดยอด ไอ้หนุ่มผมยาวนี่ครับแอดมินโย่
อีกแล้ว
งสุดซอย
ของใหม่อีกแล้ว
ผูกเชือก นี่เราลองกันจริงๆเลย
แกะใหม่จริงๆ
ตอนนี้ ลองกลางดูครับลองกลางดูไม่มีที่ขนาดมันใหญ่จัด
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก รถหายไปทั้งคันเลยเนี่ย ดูใหญ่ขนาดไหน นี่ สุดยอดครับ
ตั้งชื่อดินเลยแหละดิน
เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายลงรูปอีกทีนึง
นี่ในมุมฝั่งนี้นะครับก็ สวยงามนี่สวยมากตัวจริงโคตรสวยเลย ดุดันนะ
อะไรได้นะฝั่งนี้ไม่มัดรัดเสาเลยได้ไหม ร่วมกับโลงเสาเลย แล้ว
ไปที่ไปบริจาคของอ่ะ
นี่ครับตอนนี้เรากาง
ของผมอันเล็กอ่ะ
ออนิ่งนะครับเสามีทั้งหมด4เสานะตอนนี้เพิ่งใส่ได้เสาเดียว
ของน้องใหม่
ถอนหายไปไหนวะ
นี่เชือก เสานี่มี4เสานี่4เสานี่ครับ ข้างในดูข้างในเดี๋ยวเราพาไปดูข้างใน ข้างใน นี่ มีสาวสวยอยู่บนเต็นท์ ข้างในครับหรูหราที่นอน memory foam pad โอ้โหยังสบายเลย พื้นอลูมิเนียมรังผึ้ง แข็งมากไม่มีเสียงดังแน่นอนมีไฟในเต็นท์ด้วยนะแต่ยังไม่ได้ต่อ อันนี้จุดต่อไฟในเต็นท์นี่ครับไฟในเต็นท์ ข้างบนนี่เปิดเป็น สลูปเปิดไฟชีตตัวนี้ถ้าเปิดไฟชีตตัวดำๆเนี่ยครับขึ้นไปแล้วก็เปิดเป็นไฟรูสลูปได้นี่มีมุ้งเปิดได้ด้วย ใหญ่มากอลังการ ข้างในนี่มันสีมันแปลกๆนะเนี่ยโอ้โห
สีมันเข้มเวลา
มันไม่มาสี
จะได้นอนไม่
ไอ้ผ้าเต็นท์เนี่ยมันแบบ
จิ้มจิ้มหน้าตัวนี้
มันเป็นเส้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 นมันมองเห็นแบบสวยดีอะ
อ๋อเออ
คลาสสิกอะ นี่สวยมาก
เนี่ย สามารถ รูดได้ทั้งหมดแล้วก็ขึ้นไปยืนข้างบนได้ด้วย
นี่ อันนี้คือไฟชีสไอ้ดำๆเนี่ย ยืนขึ้นไปยืนได้เลย แต่ว่าเราต้องเอาตัวเนี้ยตัวไฟชีสนี่ออกนี่ตัวนี้ครับปลดตัวนี้ออก นี่ตั้งเสาอันนี้เรา ทำรีวิวคร่าวๆเพราะว่าเสามันไม่ตึง
ที่แม่
จริงต้องตึงอย่างนี้
เดี๋ยว
นี่ตึงอย่างนี้เลย
ไปถ่ายสวยๆแล้วถ่ายใหม่
สวยงาม ครับมีจำนวนจำกัดนะครับใครที่สนใจก็ โบกมือฝักทักมือเรียกมาเลยครับ <laughs> ครับสวยงามสวยงาม
ไปไงบิว
สวยงามสวยงาม
ขับกระบะไป
ใหญ่มากข้างใน พื้นที่ข้างหน้า ใหญ่เหลือเฟือเลย
อยู่ข้างหน้าข้างในนี่โอ้พื้นที่โคตรกว้างอ่ะ
พี่โยงไม่ต้องเก็บบันไดหนูขึ้นมานั่ง
นะ ว่างนะ
กว้างอ่ะ
ว่างมาก
กว้างมาก
โอ้นี่ให้
เหลือเฟือนั่งได้เป็น10
10 คนแต่ไปจริงเที่ยวกัน2 คน
โอเคครับผมใครสนใจก็สอบถามได้ครับวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณพี่โย่งด้วยครับสวัสดีครับ
ครับหลังที่ 4